วิธีตัดชายเสื้อให้สั้นขึ้น ก่อนที่เราจะตัดชายเสื้อเนี่ย เราจะต้องรู้ก่อนนะคะว่าเขานะคะต้องการเก็บขึ้นอยู่ที่เท่าไหร่ หรือเขาต้องการให้ความยาวเสื้อค่ะอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ ถ้าหากเขาค่ะแจ้งเรามาว่าความยาวเสื้อเนี่ยให้เหลืออยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด นิ้ว ความยาวเสื้ออยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะคะ ก็ให้เราค่ะวัดนะคะจากด้านบนค่ะลงมาว่าตำแหน่ง ยี่สิบเอ็ด ค่ะอยู่ตรงไหน ใช้สายวัดนะคะ โยงจากบนสุดเลย แบบนี้นะคะ โยงจากในส่วนของบ่าตรงนี้ค่ะ กลางบ่านะคะ ลงมา ว่าตำแหน่ง ยี่สิบเอ็ด นะคะ อยู่ที่ตำแหน่งไหน สมมติว่าเราวัดแล้วนะคะ ตำแหน่ง ยี่สิบเอ็ด อยู่ที่เท่านี้ อ่ะ เราได้ละ ยี่สิบเอ็ด อยู่ที่เท่านี้ จากนั้นค่ะ ก็ใช้สายวัดนะคะ วัดจากตรงนี้ค่ะ จากเส้นที่เราขีดมา ยี่สิบเอ็ด เนี่ย มันอยู่ที่เท่าไหร่ อันนี้สมมุติว่ามันอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ก็ให้เราค่ะใช้ ใช้สายวัดนะคะ วัดตรงนี้ค่ะ หนึ่งจุดห้า ไล่ไปโดยรอบของชายเลยนะคะ แบบนี้ หนึ่งจุดห้า ตรงนี้ใช่ไหมอ่ะ วัดมา หนึ่งจุดห้า วัดมา หนึ่งจุดห้า แบบนี้ นี่ค่ะ เราก็คือจะได้ ยี่สิบเอ็ด นิ้วเนี่ย อยู่ที่ตำแหน่งนี้เนาะ คืออันนี้ค่ะ เส้นนี้คือเส้นพับ เส้นนี้นะคะ เส้นพับ ต้องอย่าหลงนะคะ ถ้าเกิดว่าพอเราวัดมาเสร็จแล้ว แล้วเราค่ะตัดเส้นนี้ไปเสื้อนะคะ มันก็คือจะสั้นขึ้นไปกว่านั้นอีก ต่อจากนั้นค่ะ เส้นตัดคือเส้นข้างล่าง เส้นตัดนะคะ คือเส้นนี้ เนี่ยค่ะ เส้นตัดคือข้างล่าง พอเราได้ขนาดที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วก็วัดลงมาว่าเส้นที่เราจะตัดค่ะ คือเส้นไหนก็สามารถตัดได้เลย อันนี้เป็นวิธีการที่เขาอะแจ้งเรามาว่ายาวนะคะ เสื้อเนี่ยยาวอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด นิ้ว เราจะทำวิธีการนี้เลยค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเขานะคะบอกเราว่าเขาต้องการเก็บขึ้นอยู่ที่ สอง นิ้ว สมมุตินะคะ เขาต้องการอ่าเก็บขึ้น มันอยู่ที่ว่าเขาค่ะแจ้งเรามาแบบไหน เก็บขึ้น สอง นิ้ว ถ้าเกิดเก็บขึ้น สอง นิ้วค่ะ เราไม่ต้องไปสนใจที่ความยาวเสื้อว่ามันจะต้องเท่าไหร่ ให้เราค่ะวัดแบบนี้ได้เลย สอง นิ้วใช่ไหม ก็วัดจากข้างล่างขึ้นมาเลยค่ะ สอง นิ้วเท่าไหนล่ะ เท่านี้ ก็วัดเลย แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ สอง นิ้วคือทำตำแหน่งเท่านี้ เนาะ แล้วก็จากนั้นค่ะ เส้นนี้คือเส้นพับ เส้นตัดคือเส้นข้างล่าง เส้นข้างล่างค่ะ เส้นนี้คือเส้นตัด เราจะตัดเส้นข้างล่างนะคะ ตัดแล้วก็พับขึ้น ความยาวมันก็คือจะได้ตามที่เขาต้องการ นี่เลยค่ะ เท่านี้นะคะ วิธีการอยู่ที่ว่าเขาเนี่ยค่ะ แจ้งเรามาแบบไหน หรือเราค่ะเป็นคนวัดเราวัดแบบไหน ถ้าเกิดเราจะวัดที่ความยาวเสื้อว่าจะเอาความยาวที่เท่าไหร่ก็วัดจากบ่าลงมา แต่ถ้าเกิดว่าเราจะเก็บขึ้นเท่าไหร่ก็วัดจากชายขึ้นไปค่ะ นะคะ อันนี้เป็นวิธีการตัดชายเสื้อนะคะ ที่ถูกต้องตามแบบฉบับของช่างค่ะ รับรองค่ะแก้ออกมาแล้วเนี่ย สวยตามแบบของเดิมแน่นอนค่ะ